ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูบัวหิมะ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 27 เดือนมีนาเนาะ บัวหิมะที่เพาะไปตั้งแต่เดือนกุมภาคราวที่แล้วเนาะ เนี่ย สภาพวันนี้ งามงาม พร้อมที่จะปลูกแล้วเนี่ยถ้าเตรียมดินเสร็จ เนี่ยกลางเดือนเมษาก็ปลูกได้แล้วเนี่ย เพราะว่าเขาก็ทนหนาวคล้ายๆกับ มันฝรั่ง มันฝรั่งของญี่ปุ่นเขาปลูกเดือนกุมภามีนามาเนาะ อันนี้เป็นต้นกล้าของพันธุ์ไทยได้มาจาก ต้นกำเนิดของ ที่เพชรบูรณ์ภูทับเบิกเนาะ นี่เดี๋ยวจะประคองให้รอดแล้วก็ปลูกเปรียบเทียบกับพันธุ์นี้ อันนี้พันธุ์นี้ก็คือเป็นบัวหิมะมาจากจีนแหละ แต่ได้มาจากร้านค้าญี่ปุ่น อันนี้ก็คงจะบัวหิมะจีนเหมือนกันแหละ แต่ว่า เขาจะปลูกที่ไทยเยอะเนาะทางเพชรบูรณ์ภูทับเบิก ที่ญี่ปุ่นจะเพาะแล้วก็ไปปลูกเนาะเพราะว่าสภาพอากาศมันหนาว ช่วงเดือน 1เดือน 2มกรา กุมภายังไม่เหมาะ ก็จะเหมาะประมาณเดือนกลางเดือนเมษา เดือนพฤษภาพร้อมที่จะปลูก เพราะถ้าเอาลงดินมันก็ยังไม่งอกดี มันก็ไม่เน่านะ ไม่เน่าแต่มันจะช้า เพราะว่าที่นี่มันอากาศมันหนาว หนานานเหมือนกันอุ่นประมาณ 5-6 เดือน หนาวก็ประมาณนั้นแหละ ตั้งแต่เดือน 10ปลายเดือน 10มาเนาะ จะใช้ดินอยู่สองแบบเกรดดีกับ กลางๆ แต่ก็งอก ใกล้เคียงกันไม่มีปัญหา นี่เริ่มจะงอกแล้ว ถ้างอกแล้วต้นเขาจะเขียวเหมาะกับสำหรับ ดินนี้ก็คือเหมาะสำหรับต้นกล้าทุกประเภท ไม่เฉพาะบัวหิมะ นี่ด้านนี้ จะมีอยู่สามสี่ถาดสี่ถาด ถาดหนึ่งก็ประมาณ 24 ต้น ก็ประมาณ 48 ต้น นอกนั้นก็จะใช้ดินแบบนี้ ก็โอเคปีนี้ ไม่มีปัญหา แต่ก่อนไม่มีพื้นที่วางในกรีนเฮาส์มันจะงอกช้า ไปงอกอีกทีก็โน่นเดือนเมษา แต่ถ้าวางในกรีนเฮาส์ตลอดก็โอเค แรกๆก็ใช้พลาสติกคลุมหรือผ้าขาวคลุมเนาะเพื่อให้ดินมันชื้น จะไม่เน้นการให้น้ำแรกๆก็ประมาณสัก2 อาทิตย์ให้น้ำ ตอนปลูกก็ให้น้ำครั้งแรกแล้วก็ทิ้งไป ทิ้งช่วงไปเนาะ ถ้าวันไหนอากาศมันร้อนจัดดินมันจะแห้งเร็วนะ ก็อาจจะให้น้ำประมาณ 3-4 วันให้น้ำ ตั้งแต่เพาะมาให้น้ำอยู่ประมาณสี่หรือห้าครั้งนี่ได้มั้ง เพราะว่าไม่เน้นน้ำ คือนับได้นะ ถ้าเพาะบัวหิมะ สภาพอากาศ วันนี้ร้อน เมื่อวาน 2-3 วันก่อนนะฝนตก ตกแบบ นี่ถ้าตกยาวนี่ต้นกล้าก็มีสิทธิ์แบบ ไม่เจอแดดก็มีสิทธิ์เน่า เน่าตายอะไรวันนี้ เหี่ยวตาย ทุกประเภท จะเป็นผักไทยหรือผักญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ถ้าไม่เจอแสงนี่ไปเลยนะ เนี่ยวันนี้ สวย ต้นกล้าสวย ค่ะ ชุดนี้เป็นต้นกล้าส่งน้องแม่บ้านจองมา 100 ต้นกล้า แล้วก็บวกเพิ่มให้น้องแม่บ้านประมาณหกต้นกล้า นี่วันนี้พร้อมปลูกแล้ววันนี้ นี่ วันนี้ก็วันที่ 5 เมษา ความจริงลงต้นเดือนได้ยิ่งดีนะ ต้นกล้าบัวหิมะ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวไปส่งน้องแม่บ้าน ใกล้ๆ นี่แหละ ละแวกบ้าน ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหน่อพันธุ์บัวหิมะ เอาขึ้นมาจากหลุมดินเนี่ย ฝังไว้ตรงนี้ นี่งอกแล้ว งอกสวยด้วย นี่ถ้าเตรียมดินเสร็จเนี่ย เอาลงดินแล้วก็ปลูกไปเลยเนี่ย ไม่ต้องเพาะให้ยุ่งยากเนี่ย สภาพยังไม่พร้อมเลย ค่ะ ให้ดูบัวหิมะ เช้านี้วันที่ 14 เมษายนแล้วเนาะ เอามาวางไว้ข้างนอกแล้ว เพราะว่าเอาไว้ในกรีนเฮาส์นี่ มันจะเหี่ยวเร็ว เหี่ยวเร็วมากเลยเนี่ย ใบไหม้ 2-3 วันก่อนก็พอดีไปธุระมาแล้วลืมไอ้ให้น้ำเขา แล้วทีนี้ก็อากาศมันร้อนด้วยในกรีนเฮาส์ เปิดระบายความร้อนไม่ดี ก็เลยเอาออกมาวางไว้รอปลูก ยังเตรียมดินไม่เสร็จเลย จริงๆ เนี่ยอยากจะปลูกมากเลยเนี่ย อยากจะปลูกก่อนพวกพริกพวกมะเขือด้วย ปลูกแป๊บเดียวเอง จะปลูกประมาณ 50 ต้น นอกนั้นก็ของน้องแม่บ้าน น้องแม่บ้านเอาไว้ประมาณสัก 40 หรือ 50 ต้นนี่แหละประมาณนี้ นอกนั้นก็ส่งน้องแม่บ้านเสร็จแล้ว ที่เขาจองไว้แถวๆ นี้นะ แถวๆ ใกล้ๆ บ้าน